วันที่พลายเทวฤทธิ์กับพลายวายุเดินทางไปทำบุญถวายซุ้มประตูบ้านตะกลางนะครับผม ก็ตอนที่มาเจอแม่น้องใหม่ แล้วก็แม่กันกลาวแม่ของวายุแม่ของเทวฤทธิ์นะครับผม ตอนนี้ก็กินหญ้าอยู่ริมถนน เพื่อจะเดินทางไปที่ซุ้มประตูนะครับ ที่วัดบ้านตะกลาง วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับผมดูนะครับ ดูความน่ารักครับพ่อแม่นี่แม่กันกลาวแม่น้องใหม่นะครับ หลังจากไปใกล้กันแล้วต่างคนก็ต่างมายืนกินหญ้าอยู่นะครับ ดูแม่กันกลาวนะครับ ตัวสวยน่ารักนะครับ เป็นลูกตัวแรกของแม่น้องใหม่นะครับ ดูครอบครัวของแม่กันกลาวพลายวายุนะครับ นี่นะครับ ส่วนวายุก็พาหลานมายืนกินหญ้าอยู่ริมถนนนะครับ ที่บ้านตะกลางนะครับ ดูช้างก็จะสวนไปสวนมา เจ้าวายุก็ไม่สนใจนะครับ เมื่อกี้ก็อยู่กับครอบครัวทักทายกันแล้วก็มากินหญ้านะครับ ปล่อย ปล่อยให้กินหญ้านะครับผมดูครอบครัวของพลายวายุนะครับ ผมพลายเทวฤทธิ์นะครับ นี่เห็นไหม นี่แหละครับ เจ้าวายุก็เดินรอโยกนะครับ ส่วนแม่น้องใหม่นะครับนู่นแม่กันกลาวก็หันหลังให้นะครับ อยู่ด้วยกันนี่แหละครอบครัวของเรานะครับผม ส่วนแม่น้องใหม่ก็หลานชายเลี้ยงนะครับผม ส่วนพลายเทวฤทธิ์กับพลายวายุผมก็เป็นคนเลี้ยงนะครับ เข้ากันก็น้าก็ชวนกันมากินหญ้านะครับ ส่วนแม่น้องใหม่ก็อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่กระท่อม อยู่โรงไม่สนใจนะครับ เจ้าวายุก็จะออกไปถนนกลัวรถชนนะครับ นี่แหละแม่ของวายุนะครับ พังกันกลาว
ใส่ปากแล้วนะคะ เรียบร้อยเป็นการสลัดดินให้พลายเทวฤทธิ์โดยปริยาย ส่วนตัวเองนั้นหันมายืนโยกคออ้อนแม่แม่ เอฟ ซี อยู่นะคะ
เมื่อทักทายกันเสร็จก็จะมาเดินออกแยกจากแม่มากินหญ้าเฉยนะครับ ไม่ ค่อยสนใจแม่นะครับ ส่วนแม่ก็ไม่ค่อยสนใจลูกเพราะว่าแม่ก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อปรับปรุงร่างกายนะครับผม
ถือไม้รวมหวานๆให้น้องๆด้วยนะคะ คนละตะกร้าสองตะกร้าก็ได้
ส่วนพี่ควานก็ต้องคอยดึงนะครับเพราะเจ้าวายุก็เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะยังซนนะครับ กลัวออกไปถนนกลัวรถมาเฉียวนะครับ นี่แหละครอบครัวของเรานะครับผม คุณแม่น้องใหม่กับแม่กันกลาวก็ยืนกินหญ้า นี่แหละครับลูก คนแรกของแม่น้องใหม่นะครับ คือแม่กันกลาว ลูก แม่กันกลาว <coughs> แม่น้องใหม่จะมีลูกสองเชือกนะครับ แม่กันกลาวกับพลายเทวฤทธิ์นะครับผม คือตระกูลนี้ลูกจะห่างมากนะครับ ถ้าเป็นบางเชือกบางตัวก็อย่าร้อง ระหม เลยนะครับ แต่ สองครอบครัวนี้เขาไม่ร้องมากหรอกครับ ขอทักทายคุยกันแป๊บหนึ่งก็ ต่างคนต่างแยกกินหญ้ากันนะครับ ส่วนคุณน้าก็พาหลานยืนกินหญ้าตามถนน เฉยนะครับ หลังจากกินหญ้าเสร็จก็ เดินทางไปนะครับ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ เพื่อไปมอบซุ้มประตู ให้วัดนะครับผม ซึ่งควานของแม่น้องใหม่ครับ คุณยายอ่อนศรีมาดีท่านได้บริจาคสร้างซุ้มประตูให้วัดบ้านตะกลางนะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้าแล้วนะครับ ดูจะไปยืนชิดกันจะไปกอดกันนะครับ นี่แหละครับคือครอบครัวของ เขาเลยนะครับผม ดูแม่น้องใหม่ก็ยังรักลูกสุดท้องอยู่นะครับ นี่แหละคือครอบครัวของเรานะครับ สายโยกทั้งหมดเชือกเลยนะครับผม เวลากินหญ้าอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยโยกนะครับผม เป็นยังไงครับดูความน่ารักของครอบครัวผมแล้ว ที่พี่ควานมายืนรอตรงนี้ก็ กลัว รถนะครับ กลัวรถวิ่งมาเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางโค้งนะครับ นี่แหละคือบ้านของคุณยายอ่อนศรีนะครับผม เป็นเจ้าของช้างนะครับ ส่วนผมเป็นควานเป็นหลานนะครับ ดูแม่น้องใหม่นะครับ เป็นช้างเพศเมียที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ ที่สูงที่สุดเลยนะครับผม แม่กันกลาวก็เริ่มจะแตกเนื้อสาวแล้วนะครับ ก็เริ่มใหญ่มากเหมือนกันแล้วนะครับผม ช้างก็จะโตใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับผม นี่แหละครอบครัวของเรานะครับ มีเพศผู้สองเพศเมียสองนะครับ ตอนนี้ที่ปล่อยกินหญ้าก็เพื่อที่จะรอ เดินทางไปวัดนะครับ เพราะว่า ต้องรอเลิกรอยามรออาจารย์มาก่อนนะครับผม ก็เลยสองเชือกนี้ก็เลย ยังกินอาหารอยู่นะครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็แยกกันมากินหญ้าอย่างนี้แหละครับ ช้างหลังจากทักทายกันก็ต่างคนต่างแยกกันมาหากินหญ้ากินอาหารนะครับ ส่วนแม่น้องใหม่ก็จะอยู่บนในกระท่อมนะครับ กับแม่กันกลาว ส่วนหนุ่มหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็ต้องหากินหญ้าตามถนนก่อนนะครับ เป็นยังไงครับ ครอบครัวของเราไม่เหงานะครับ ดูเจ้าหนูน้อยนอนกลิ้งเล่นนะครับ ดูแย่งหญ้าจากปากน้า ไม่ยอมดึงกินเลยนะหญ้าเยอะแยะ แต่ความน่ารักนะครับผม ดูลูกชายนะครับ ควานก็เรียกมา คลำหัวเจ้าผมแดงเล่นนะครับผม ก็ใกล้เวลาที่จะเดินทางไปมอบสมตูแล้วนะครับ ดู การทักทายของเจ้าหนูน้อยนะครับ ชวนแม่แล้ว ส่วนควานน้องใหม่ก็เพิ่งจะแก้น้องใหม่นะครับ จะเดินทางไป วัดนะครับผมกำลังเตรียมตัวนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมโปรดติดตามช่องวายุชาแนลกับแม่น้องใหม่ด้วยนะครับ ขอฝาก วายุน้อยไว้อ้อมอกของคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม